ฮัลโหล ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ BS นะครับ แล้วก็มาอยู่กับ BigBoss'zero เช่นเดิม เบื่อกันบ้างยังเนี่ย คิดว่าหลายๆคนคงจะเบื่อนะ จะให้เปลี่ยนพิธีกรไหม <laughs> โอเค ในคลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับการอัปเดต และการยนต์โฉมครั้งใหม่ของโหมด FEAR ด่านต่างๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น FEAR ปกติ FEAR ยาก แล้วก็ FEAR ตำนาน เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันว่า FEAR นั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตรงไหนนะ ในเรื่องแรกเลยนะครับ คือเรื่องของไอเทมแลกแต้ม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ และทีนี้เราก็จะมา test การเปลี่ยนแปลงของโหมด FEAR กัน เริ่มจากการแลกแต้มไอเทมต่างๆนะครับ เรามีแต้มอยู่แสนกว่า โดยยิงไปที่เจ้านี่ damage อยู่ที่ 46 นะครับ แลก 40,000 มาปุ๊บ ว้ายรำคาญมึงจริงๆ 80 กว่าๆนะครับ โดยแต้ม 40,000 เราจะได้ปืนลูกซองคู่นะครับผม โอเคอะโอเคอยู่นะ โอเค แต้มต่อไปนะครับ ยังเป็นนิวเคลียร์เหมือนเดิม ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง โอเค แต้มสุดท้าย แต้ม 5,000 นะครับ ได้ M4 A1 Dragon Broken นะครับ มังกรอกหัก มังกรอกหัก ไปจีบสาวแล้วมึงอกหัก สาวไม่เอาใช่ไหม Dragon King คนละ Dragon แล้วกัน damage อยู่ที่ 148 นะครับ ถือว่าเป็นการแปลงโฉมที่ โอเคอะดีงาม มันคือดีงามมากนะครับณจุดๆนี้ เอาละครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาพิสูจน์ของข้างในกล่องเฟียปกตินะครับ ว่าเปิดมาแล้วมันจะเหมือนเดิมหรือไม่นะจ๊ะ โดยปกติแล้วคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปรีวิวกล่องเฟียซะมากกว่านะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนชื่อคลิปใหม่ทีหลัง แล้วเราจะมาเริ่มกดเปิดกล่องเฟียปกติกันนะครับผม เขาเฟียตำนาน อ่าฮะ ถุงมือ ปืน Dragon Spirit Hunter ยังไม่หมดนะ มีอีก โอ้ ได้ปืนพกมาแล้ว อ่าฮะก็จะได้เซตของเฟียตำนานภาคแรก แทบจะหมดเลยนะ มีตั้งแต่ชุดดาบหน้ากากแล้วก็เข่ากันเลยทีเดียวเชียว มีกระทั่งถุงมือด้วย ต่อจากนี้ถ้าใครคิดที่จะเอาถุงมือไปเล่นสไนก็อย่าลืมที่จะแวะมาเฟียปกตินะครับ หาง่ายมากเลย ลำดับต่อไปเราก็จะมาเปิดกล่องของเฟียยากกันนะครับผม ไอเราก็ไปลงมาแล้วเรียบร้อยนะ ใช้เวลานานพอสมควรก็ตัดข้ามๆไปเนาะโอเค จะมาเริ่มเปิดกล่องฟ้าของเฟียยากกันดูนะ กล่องฟ้านี้ถ้าเกิดใครฟุกมันอาจจะได้ Windows C ด้วยนะครับ Windows C สามารถแลกของได้ 30 วันนะจ๊ะ ได้ปีกมังกรมา 15 วัน แล้วก็กุญแจเฟียนะครับ ใครอยากลงเฟียยากเฟีย เอ้ย ใครอยากลงเฟียตำนานนะ เก็บกุญแจได้จากตรงนี้เลย ปีกหาง่ายมากอ่ะ จะไม่ได้ Windows C เลยใช่ไหม แล้วก็ เปิดกล่องเฟียยากก็จะสามารถได้คิสคู่ด้วยนะ คิสคู่หน้าตามเป็นอย่างเงี้ย เปิดได้มา 7 วันนะครับผม แล้วก็เปิดอาจจะฟุกได้ Windows C มาก็ แลกของไปแล้ว 30 วัน ถุงมืออะไรอย่างงี้ละล้าเลยมันน่าจะมีท่านผู้ชมสงสัยเหมือนกับกูด้วยนั่นเลย
โอเค
ว่า Dragon Frost เจ้านี่นะครับ เมื่อหลอมครบ 150 จะได้อะไร จะได้ปีกติดหลังนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของปีกติดหลังนั้น เดี๋ยวเราจะแปะไว้นะ โดยแผนที่ของเฟียยากเราสามารถ drop และก็หลอมได้เป็นปกตินะ ไม่ว่าจะเป็นหลอมมีดทอง ปืน AN94 แล้วก็ ปืน M4 นะผม แล้วก็ M Point ยังหลอมได้เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลงจุดนี้ยังเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเว้ย ต่อมาก็จะเป็นกล่องของเฟียตำนานนะเว้ย มันจะเป็นพระเอกของคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะ เดี๋ยวเราไปชมการรีวิวเปิดกล่องเฟียตำนานกันนะครับผม
แล้วเรา
ก็มาเริ่มกดรับกล่องเฟียตำนานกันเลย เพราะว่าเพิ่งไปลงสดๆใหม่ๆเมื่อตะกี้นี่10รอบนะครับ จะเริ่มเปิดกันนะเว้ย ได้ถุงมือนะจ๊ะ ปืนสไน30 วัน เดี๋ยวค่อยมารีวิวเอาคลิปหน้านะครับผม ถุงมือ ปืน HK ระเบิด เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันนะครับ ถุงมือ ระเบิด หน้ากาก โอ้ยเย่ เมื่อกี้ก็ไปเปิดกล่องเฟียยากแล้วฟุกได้ Windows C มาอันหนึ่งนะ แล้ว Windows C ของเราก็สามารถแลกเป็นกล่อง VIP ได้ ซึ่งเราสามารถกดเข้าเซิร์ฟยังไงก็ได้นะคะผม ก็มีทั้งเขา แล้วก็ชุด แน่นอนว่าแลกเสร็จปุ๊บมันจะเป็น 30 วันนะคะมา รับมา จัดจ้าง เอาละเดินกันมาถึงท้ายคลิปแล้วล่ะดิ ก็จะมาดูคุณสมบัติของชุดเซต Dragon Emperor นะ ใน ไอ้หน้ากากชิ้นส่วนทุกอย่างเนี่ยมันบวกวิ่ง1ทุกชิ้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากหรือดาบ ดาบ อ๋อ ดาบบวกวิ่ง2 ชุดเซตบวกวิ่ง2 โอเค โดยชุดเซตของมันเมื่อใส่ครบ4ชิ้นจะเคลื่อนที่ไวขึ้น 2% นะครับผม แล้วก็บวกค่าชื่อเสียงและ SP เป็น 100% เมื่อใส่ครบ5ชิ้นก็จะเป็นระเบิด การ์ดป้องกันระเบิดแปลงร่างนะจ๊ะ แล้วก็ มีเอฟเฟกต์ลมหายใจมังกรด้วย โคตรเท่อะ แล้วก็ โหมด AI drop item สูงขึ้น 2 เว้ย คือประมาณว่าไม่ต้องใส่การ์ด drop เลยเว้ย แม่งก็ drop ให้ละ สบายชิวๆ ก็คลิปนี้ลาไวมาก เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ น่าจะเป็นการรีวิวปืนที่ถืออยู่เนี่ยแหละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย